ตอนจะยื่นกู้อ่ะคุณไม่ดูลูกค้าเหรอคะเขาก็บอกคุณชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาทำมาหากินอะไรรายได้แบบไหนยังไงเซลล์ต้องรู้เรื่องก่อนอันดับแรกอยู่แล้วแต่ทำไมถึงยังทำพลาดเคยเจอไหมโฆษณาออกได้ทุกอาชีพแต่สุดท้ายทำลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านสวัสดีค่ะพี่หน่อยเจ้าของเต็นท์รถยนต์พรทิพย์ออโต้คาร์ประสบการณ์จัดไฟแนนซ์มากกว่า สิบห้า ปีนะคะเคสนี้นะคะต้องบอกว่าลูกค้าเขามาปรึกษาพี่หน่อยเพราะไปโดนที่อื่นมาน้องนะคะทำงานรับเงินสดไม่มีประกันสังคมทำงานเป็นหจกมีเครดิตนะสามสิบเดือนส่งมอเตอร์ไซค์ดีตรงแล้วก็มีเงินดาวน์ด้วยเตรียมเงินดาวน์ไว้ สี่ถึงห้าหมื่น บาทไปดูรถถูกใจไปเจอเซลล์ไปเจอโฆษณาอุ้ยเห็นแล้วถูกใจชอบเลยรีบเดินเรื่องเลยเซลล์บอกได้พี่ของหนูเนี่ยออกทุกอาชีพผ่านหมดไม่มีเคสไหนไม่ผ่านหนูทำมาผ่านทุกเคสสุดท้ายลูกค้าตัดสินใจไปยื่นค่ะรอบแรกไม่ผ่านรอบสองก็ไม่ผ่านรอบสามก็จัดไม่ผ่านเซลล์ให้คำตอบกับลูกค้าว่าแบงค์แจ้งว่าตรวจสอบรายได้ไม่ได้ก็เลยไม่ผ่านคือพี่หน่อยอยากจะถามว่าตอนจะยื่นกู้อ่ะคุณไม่ดูลูกค้าเหรอคะว่าลูกค้าทำมาหากินอะไรลูกค้าเขาก็บอกคุณชัดเจนอยู่แล้วเซลล์ต้องรู้เรื่องก่อนอันดับแรกอยู่แล้วแต่ทำไมถึงยังทำพลาดแสดงว่าเซลล์รู้ไม่ลึกจริงว่าแต่ละแบงค์ชอบลูกค้ายังไงทำให้เคสนี้พลาดค่ะลูกค้าติดแท็กซิ่งสามครั้งและจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านพี่หน่อยก็เลยขออนุญาตน้องเอาเคสนะคะมาเป็น case study ให้กับลูกค้ารายอื่นว่าเห็นไหมโฆษณาชวนเชื่อพวกนี้ค่ะมันทำได้ไม่จริงเพราะถ้าทำได้จริงมันต้องผ่านยังมีคนที่จัดไม่ผ่านยังมีคนที่อยากจะได้รถแล้วโดนเซลล์ทำแบบนี้อยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนดูเต็นท์ที่น่าเชื่อถือดูประสบการณ์ก่อนนะคะว่าเขาเคยทำเคสไหมอย่าไปดูแค่โปรโมชั่นอย่าไปดูแค่ราคารถที่มันถูกสุดท้ายแล้วสิ่งที่มันยั่วยุคุณคุณไม่ได้เลยเลยแถมติดแท็กซิ่งด้วยฝากไว้ด้วยความเป็นห่วงนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะได้รถมือสองเป็นรถคันแรกของคุณอาจจะเป็นมือหนึ่งของใครแต่มือสองมันก็คือมือหนึ่งของคุณเหมือนกันรถคันแรกของคุณนะคะให้พี่หน่อยดูแลค่ะรับรองว่าทั้งบริการทั้งประสบการณ์ที่เราดำเนินเคสมานะคะรีวิวต่างๆที่เรามีมาคุณจะมาแบบรอบเดียวจบไม่ผิดหวังใครที่อยากจะได้รถง่ายๆแบบนี้ก็มาเจอกับพี่หน่อยพรทิพย์ออโต้คาร์ค่ะ